สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับแพรนะคะ วันนี้ค่ะ แพรก็มาที่ Facebody Clinic ค่ะ เพราะว่าติดใจตัวตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Signature Skin Care นะคะ เป็นทรีทเมนต์สามขั้นตอนค่ะ ที่แพรเคยทำไปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ดีมากจริงๆค่ะ ผิวหน้าแพรนะคะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แล้วก็จากที่เป็นสิวผิวหมองคล้ำต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆ แล้วก็อยากจะมาย้ำค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะก็คือจะทำการเปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็เอาตัวยาเนี่ยเข้าไปในหน้าของเรานะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าอุ่นๆกำลังดีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองเนี่ยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเกือบหลับพี่คะหนูพูดจริงๆว่าหนูเกือบหลับจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนที่พี่ทำมือเบามากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอุ่นค่ะ มันเป็นการที่ทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเห็นได้ชัดทันทีเลยนะเอาละค่ะ ใครที่อยากมาทำแบบนี้นะคะ เป็นตัว Signature Skin Care นะคะ ก็มาติดต่อได้เลยที่ Facebody Clinic นะคะ พูดได้เลยว่าคุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ